สวัสดีครับ วันนี้ก็มีหัวข้อ ที่หลายๆคนสงสัยนะครับ อันนี้เป็นปืน Vfc เอ็ม เค สิบหก URGI นะครับ Gas Blowback นะครับ ลูกเล่นเป็นเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเดิมๆของเขานะครับ ก็ หลายคนสงสัยว่าถ้าเราใส่ สปริง recoil ของปืนจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้สปริง recoil ของ ปืน เอ็ม โฟร์ ของจริงนะครับ ลวดผมวัดดูแล้วลวดมันโตสองมิลนะครับ ของอันนี้มัน หนึ่งจุดสอง นะครับ ของเดิมๆมันนะครับ ก็ นี่นะครับเดิมๆมันก็จะนุ่มๆ เวลาปล่อยก็จะ อ่าเด้งประมาณนี้ ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวดูอีกมุมนึงนะครับ ครับผมก็เรามาดูกันพร้อมกันเลยนะครับว่า ใส่แล้วอ่ามันจะเป็นยังไง ลองดูสปริงเดิมก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้ นุ่มๆ อ่าเวลาปล่อยโบก็จะ ประมาณนี้เนาะ ให้ลองดู recoil เอออ่าอันนี้ไม่มีกระสุนนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนใส่สปริง recoil ของ เบอร์ เอ็ม สี่ ของจริงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เปรียบเทียบสปริงให้ดูก่อนนะครับ ตัวบนนี่คือ Vfc นะครับ Vfc อันนี้เป็น Real Steel นะครับ ของจริงนะครับ ตัว ของ Vfc เนี่ยจะมีความยาวมากกว่านิดหน่อย นิดเดียวนะครับ มีความยาวสปริงของขดมากกว่านิดหน่อย เราจะไปเท่ากันโอเค ยาวกว่าประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับผม ส่วนความโตกับความถี่ของขดเนี่ย ความถี่ของขดจะน้อยกว่าของจริงนะครับ แต่ว่าความโตของลวดจะเล็กกว่านะครับ ชัดเจนเลย นะครับ เดี๋ยวลองใส่กันดูครับ สปริงของจริงนะครับ ใส่ได้ พอดีเลยนะครับ พอดีกับ buffer ด้วย เท่ากันเลย โอเค เรียบร้อยครับ โอเค มาดูความแตกต่างนะฮะ แข็งครับผม โอเค แข็งขึ้นชัดเจน ข้อดีของสปริงแข็งนะครับ สมจริงมากครับ ค้างโบว์คือ ค้างค้างลูกเลื่อนไว้นะครับ ไม่หลุดแน่นอน เพราะว่าแรงสปริงมันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เหมือนของจริงเลย ก็คือจะ ตบโบยากหน่อย ในการกดปุ่มนี้นะ จะค่อนข้างแข็ง อืมแข็งหน่อย ลองยิงกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมว่า recoil ยัง ยังแน่นนะ แต่มันนุ่มกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ลอง ผมจะลองกด ค้างโบว์ดูนะฮะว่าว่า ลูกเล่นมันถอยมาสุดจนค้างโบว์ได้หรือเปล่านะฮะ ได้ครับ ได้นะฮะ <coughs> ข้อควรระวังเลยครับ ข้อควรระวังเลยครับ ด้วยความที่สปริงมันมันแข็งขึ้นนะครับ มีโอกาสจะทำให้ ตัว nozzle นะครับ nozzle ของ วี เอฟ ซี ที่มันเป็นพลาสติก ตัวนี้นะ เสียหายได้นะครับ แล้วก็ เมื่อสปริงมันถีบแรงขึ้นเนี่ย ตัว ตัว วี เอฟ ซี นะครับ โบลต์เขาเวลาที่เข้าไปสุดในใน chamber ในรังเพลิงนะครับ ก็คือหน้าของของตัวโบลต์นะ ไม่ใช่ nozzle นะครับ ของตัวโบลต์ด้านข้างในตรงนี้ครับด้านข้างเนี่ย จะไปชนกับ chamber นะครับ จะไปชนกับไอตัวรังเพลิงนะครับ ซึ่ง วี เอฟ ซี มันเป็นพลาสติกครับผม มันเป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกมุมอ่าครับผม chamber ตัวนี้นะครับของ วี เอฟ ซี เป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเอาไปยิงเยอะๆ รับรองเลยแตกนะครับ แน่นอนพังแน่นอน เริ่มพังหรือยัง ยังไม่รู้ <laughs> น่าจะยังนะฮะ นี่นะครับตัว chamber ตัวนี้นะฮะ เป็นพลาสติก ถ้าถามผมนะครับว่าใช้ได้ไหมใช้เอาไปเล่นได้ไหมผมว่าได้นะครับแต่ว่าเราต้องหาทางอัปเกรดปืนของเราก่อนนะครับอย่างแรกสำคัญมากก็คือ chamber ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับเปลี่ยนเป็นเหล็กก่อนนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วเนี่ยโอกาสที่คือตอนนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหมครับถ้าเรายิงไปตัวที่จะพังคือ chamber แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้ว ตัวที่จะพังอาจจะเป็น bolt ครับ เพราะว่าลูกเลื่อนของเขาเป็นเหล็กก็จริงแต่เท่าที่ผมดูอะเหล็กไม่ได้เกรดสูงมากนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนโบลเลยเป็นของที่ผมเห็นนะเป็นของ Crusader นะครับที่ โบลเขาเป็นเหล็กค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเกรดค่อนข้างสูงไป อย่างอื่นผมว่าไม่มีปัญหาครับการค้างโบลอะไรต่างๆทำงานได้ดีครับ นะ แต่ feel feel ดีมากนะครับในการยิงก็คือ recoil นุ่มขึ้นชัดเจนเลยนุ่มขึ้น ยังมีความหนักหน่วงอยู่แต่นุ่มกว่า นะครับ ผมขอลอง full auto นะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลอง full auto ว่า เป็นยังไงนะ โอเค โอเคลอง full auto กันนะ สักสามนัดเนาะแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่กลัวมัน อัตราการยิงผมว่าเร็วขึ้นเล็กน้อยนะฮะไม่ไม่เยอะ เร็วขึ้นเล็กน้อย เพื่อลอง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 เปรียบเทียบกันดูนะครับว่า recoil ต่างกันขนาดไหนนะเดี๋ยวลอง โอเค อันนี้จะลอง full auto ของสปริงเดิมนะครับว่า เป็นยังไงนะฮะ สปริงเดิมนะ full auto สปริงเดิมมันจะ มีความรุนแรงกว่านะ มีความแบบดิบๆกว่าแต่ผมว่านะ recoil นี้เยอะกว่านะครับ เท่าที่ลองอันนี้มันนุ่มกว่าแต่มันถีบ recoil มันถีบถีบลึกกว่าอันนี้มันจะรุนแรงกว่าแต่เหมือนพอ buffer มาชนปุ๊บมันก็ความรุนแรงก็หายไปเลยจางไปเลยนะครับ อันนี้มันกว่าเห็นเห็นนะ <laughs> สปริงจริงมันกว่าเห็นเห็นครับผม อัตรา recoil นะครับอันนี้จะเร็วกว่า อ่ะอีกที อีกทีอีกที หวังว่ามันจะยังไม่พังซะก่อนนะ นะเดี๋ยวพังแล้วลูก ขอทดสอบก่อนได้ไหม ก็ถ้า สปริงตัวนี้แข็งขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ปืนใช้แก๊สเยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเค มา สรุปเลยนะครับ จากที่ลองดูนะครับ สปริงปืนจริงยิงได้มันกว่านะครับ ยิงได้มันกว่า ดูเรียวสมจริงมากๆเลย ช่วงแก๊สเต็มเนี่ย recoil ผมว่ารุนแรงกว่า รุนแรงกว่าสปริงเดิมนะครับ แต่ยิงไปสักสิบกว่านัดยี่สิบนัด แก๊สเริ่มน้อย recoil เริ่มเบาเบาแบบชัดเจนนะฮะ แต่ว่าลูกลูกเล่นเนี่ยยังถอยสุดนะครับ ยังค้าง bolt ได้ แต่ว่า recoil เหลือน้อยลงมากๆนะฮะ ก็ ถ้าอยากจะใช้อันนี้นะครับ ต้องอัปเกรด chamber นะครับ อัปเกรด bolt ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ ซี โอ ทู ผมว่า โอเคครับผมว่าใช้ได้ นะอย่างอื่นผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะอย่างอื่นก็เป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับวันนี้มันก็แค่สปริงเองเนาะ แต่สำหรับคนที่ อยากเล่นแบบทนๆเอาเดิมๆไปแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปหาทำนะครับง่ายๆไม่ต้องหาทำดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับผม